สวัสดีค่ะเพื่อนๆในช่อง YouTube นะคะ จริงๆแล้วนะคะพี่นิดก็คือมันทำหลายช่องทางนะคะ แล้วก็เลยมันอัดคลิปมันลืมมันหลายอย่างนะคะ ก็เลยทำใหม่เลยนะคะ ตื่นเช้ามานะคะ หรือตอนไหนก็ได้ ถ้าเราเผลอไป อะไรเงี้ยเราก็ทำใหม่ก็ได้ค่ะ ให้อธิษฐานจิตให้ทำสิ่งนี้นะคะ แล้วก็ ออกไปทำงานจะได้ราบรื่น ค้าขายจะได้ค้าขายดีจะได้สบายใจจะได้มีความสุขค่ะนะคะ ขอบคุณสมองนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณหูนะ ที่รับฟังแต่เรื่องราวดีๆ ส่วนเรื่องไม่ดีลืมเลือนหายไป ฉันรักเธอนะ ขอบคุณดวงตานะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณผิวนะที่ทำให้ฉันหน้าใสหน้าเด็ก ฉันรักเธอนะ ขอบคุณฟันนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณรอยยิ้มนะที่ตราตรึงหัวใจผู้คนทั่วโลก ฉันรักเธอนะ ขอบคุณน้ำเสียงของฉันที่ทรงพลัง ถ้าสมมติว่าเราใช้น้ำเสียงเยอะ มันเป็นนิด <coughs> วันนี้พูดเยอะมากนะคะ ก็ขอโทษเธอนะที่ใช้เสียงเยอะมากเลย จนแบบเรารู้สึกว่าเราเจ็บคอทุกคนนะ จริงๆแล้วการใช้เสียงเยอะก็ไม่ดีนะ แต่เราก็ขอโทษเขาแต่เธอเก่งมากเลยนะ ช่วยให้เรา ได้แบ่งปันเรื่องราวดีๆทั้งวันเลยวันนี้ ฉันขอบคุณเธอมากๆนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณหัวใจนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณลำไส้ตับไตไส้พุงปอด เส้นเลือดทุกเส้นเลือดนะ ฉันรักเธอนะ ขอบคุณมือทั้งสองข้าง ฉันรักเธอนะ ขอบคุณตัวฉันเอง ฉันรักตัวฉันเองมาก ขอบคุณขาทั้งสองข้างที่ยังอยู่เคียงข้างฉันนะ ฉันรักเธอนะ ที่นำพาไปฉันไปทุกพื้นที่ที่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ ให้เรารู้สึก แบบนี้ค่ะ ว่าเราพูดจนติดปากเราอะ แล้วเราก็รู้สึกว่าวันนี้เราออกไปค่ะนะคะ แล้วก็โปรแกรมตัวเองนะทุกคน ขอบคุณมากๆที่ทำให้ฉันมีความสุข ขอบคุณเธอมากๆนะ ที่ทำให้ฉันโชคดี ค้าขายอะไรก็ขายดี หยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทอง ประสบความสำเร็จง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นที่รักยิ่งของบุคคล ทั่วโลก ฉันสามารถช่วยเหลือคนได้เป็นแสนๆคน นะคะ วิธีการอธิษฐานจิตเราสามารถอธิษฐานจิตในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้ ฉันมีรูปร่างดี ฉันมีผิวพรรณที่สดใสนะคะ ฉันมีกัลยาณมิตรที่ดีสนับสนุนฉัน ฉันมีลูกดีญาติดี มิตรดี เรารักทุกคนนะ คะ บอกรักเขานะคะ ขอบคุณจากหัวใจนะคะ ไม่รู้ว่าใครจะคิดยังไง แต่ว่าขอบคุณจากหัวใจสำหรับใครนะคะ ที่มากดติดตามขอบคุณจริงๆค่ะ คนเรานะคะ จริงๆแล้วเราเคยมีสันดานเดิมนะ แต่เราก็ไม่ได้ ตัดสินคนที่ ว่าเขาเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ค่ะ อยู่ที่สิ่งที่เขาแบบว่าเขายอมเปลี่ยนนะคะ นะคะ แต่เราอ่ะ ไม่ใช่เปลี่ยนว่าเราต้องมาดัดนิสัยเราเพื่อใครแบบหลายคนอะไรมากมายนะคะ ทุกคน ให้เราแบบเป็นตัวเราเองอ่ะ แล้วมีความสุขอ่ะ มันคือดีสุดแล้ว เราไม่ต้องไปปรับตัวเราเองเพื่อแบบ จะให้เข้ากับใครอะไรได้ร้อยคนพันคนนะคะ ถ้าเขาจะรักเรา ก็ให้เขารักที่เราเป็นตัวเราดีกว่านะคะ มันจะฝืนใจค่ะทุกคน นะคะ ให้เราอธิษฐานจิตในสิ่งที่เราต้องการแล้วทีเนี้ย เขาจะดึงดูดในสิ่งที่เราต้องการ เหมือนว่าเราอยากจะขายของได้ใช่ไหมเราต้องพูดคำว่าขายดีมันถึงจะขายดีอะไรเงี้ยนะคะ นี่แหละอธิษฐานจิตนะคะ คือการใช้กระเป๋าดักทรัพย์ เราสามารถเนรมิตชีวิตเราได้ดังที่พี่นิดแบ่งปันได้เลยค่ะ ถ้าคุณมีปัญหา นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ ให้ขอโทษตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้อื่น แล้วก็อธิษฐานจิต ในมุมบวกใส่เรื่องบวกๆเข้าจิตใต้สำนึกเรานะคะ1ใน21วันค่ะ คุณจะอธิษฐานจิตหรือใช้จิตใต้สำนึกได้แม่นยำมาก คุณสั่งอะไรออกไปยัง Facebook ค่ะ คุณจะได้สิ่งนั้นค่ะนะคะ เหมือนเราส่งความอิจฉา โต้แย้งกับใครอยู่ค่ะ เราก็จะโดนเขาโต้แย้งไปกลับ แต่ถ้าเราหยุด นะคะ เราก็จะไม่โดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันเหมือนกันคิดลบก็จะเจอแต่เรื่องลบๆ คิดบวกก็จะเจอแต่เรื่องบวกๆ อะไรแบบนี้ค่ะนะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่เคยขายของออนไลน์ คิดอยากจะเข้ามาขายของออนไลน์นะคะ ติดตามไว้นะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ หรือใครนะคะ ที่เพิ่งเริ่มเข้าขายของออนไลน์ ยังไม่เก่งยังไม่ปังนะคะ ก็ติดตามพี่ไว้นะคะ พี่จะมาเป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่สนใจกระเป๋าดักทรัพย์ก็สั่งซื้อสอบถามได้เลยนะคะ บอกเลยว่าใช้แล้วเฮงใช้แล้วปังเงินทองไหลมาเทมานะคะ ใส่เงินได้ถึง400,000เลยนะคะทุกคนนะคะ ช่วยในเรื่องของ ดึงดูดเงินนะคะ โชคลาภนะคะ เมตตามหานิยมนะคะ บารมีนะคะ เทวดาคุ้มครอง ชนะศัตรูต่างๆนะคะ ต้องใช้กระเป๋าดักทรัพย์ค่ะ ความหมายดีมากนะคะฮวงจุ้ยในเรื่องการเงินนะคะ ยกให้กระเป๋าดักทรัพย์เลยจ้ะ ไปแล้วนะคะ อธิษฐานจิตเสร็จปุ๊บ เราต้องค้าขายด้วยนะ มันถึงจะทำให้เราได้เงิน <laughs> นอนอยู่เฉยๆมันว่าได้เงินได้จ้ะ <coughs> แค่นี้ก่อนนะคะ